บางคน บี เอ็ม ไอ ปกติแต่ว่า fat เยอะๆเนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกัน ในการที่มีจุลชีพที่ดีในลำไส้ มีโปรไบโอติกที่ดีในลำไส้เนี่ยก็คือการที่เราทำให้เรามีเมตาบอลิซึมหรือว่าการเผาผลาญที่ดี เดี๋ยวนี้เขาจะเจาะลึกไปถึงสายพันธุ์เลยนะครับว่าโปรไบโอติกสายพันธุ์ไหนมันช่วยเรื่องอะไรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ MeridLife Talk นะคะ กับการพูดคุยในเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ วันนี้ค่ะ แขกรับเชิญของเรา คุณหมออั๋นนายแพทย์นรินทร สุรสินทนนะคะ จาก The Longevist Clinic นะคะ ผู้ที่คร่ำหวอดในแวดวง Anti-Aging แล้วก็ Wellness นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยในหัวข้อเรื่องของการดูแลเรื่องของโรคอ้วน แล้วก็คนที่อายุ ห้าสิบ บวกเนี่ย
ครับ
มีผลยังไงกับเรื่องของโรคอ้วน แล้วก็โปรไบโอติกเกี่ยวข้องยังไงคะคุณ
ครับโรคอ้วนตอนนี้มันเจอเยอะขึ้นเรื่อยๆในเมืองไทยนะครับซึ่งถ้าตามมาตรฐานเดิมเนี่ยเขาก็จะวัดโดยการใช้ดัชนีมวลกายหรือที่เรียกว่า
ค่ะ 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 อ่า
บี เอ็มไอ
ค่ะ
นะครับ ถ้า บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบสาม ก็เรียกว่าน้ำหนักเกินมาตรฐาน แล้วก็ถ้าเกิน ยี่สิบห้า ก็บอกว่าเป็นโรคอ้วนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้หมอจะใช้อันนี้น้อยลงนะครับ
อืม
หมอจะเปลี่ยนมาดูตรงเปอร์เซ็นต์ body fat ในร่างกายนะครับ เพราะว่าบางคน
อืม
บี เอ็ม ไอ ปกติแต่ว่า fat เยอะๆเนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ก็จะเอาเปอร์เซ็นต์ body fat เนี่ยในผู้ชายเนี่ยนะครับให้น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในผู้หญิงเนี่ยให้น้อยกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะแปลว่าเราต้องมีมวลกล้ามเนื้อเยอะขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็มีมวลของไขมันในร่างกายเนี่ยให้ลดลง
ทีนี้โปรไบโอติกค่ะ เกี่ยวข้องอะไรกับไขมัน
ก็มันมีโปรไบโอติกมีหลายสายพันธุ์นะครับโปรไบโอติกเนี่ยมันเป็นจุลชีพที่อยู่ในลำไส้
ค่ะ
หน้าที่ส่วนหลักก็เราเข้าใจว่ามันช่วยในการดูดซึมอาหารในการย่อยอาหาร แต่ในเรื่องของการดูดซึมไขมันนะฮะ การทำให้ร่างกายของเราได้รับแคลอรี่มากเกินไปเนี่ยก็เป็นส่วนที่มาจากการเสียสมดุลของจุลชีพในลำไส้ได้ หน้าที่หลักอีกอันนึงในการที่มีจุลชีพที่ดีในลำไส้ มีโปรไบโอติกที่ดีในลำไส้เนี่ยก็คือการที่เราทำให้เรามีเมตาบอลิซึมหรือว่าการเผาผลาญที่ดีนะครับ อย่างเช่นถ้าเดี๋ยวนี้เขาจะเจาะลึกไปถึงสายพันธุ์เลยนะครับว่าโปรไบโอติกสายพันธุ์ไหนมันช่วยเรื่องอะไรนะครับ
อืม
อย่างเช่นแลคโตเบซิลัสนะครับเอ่อ gasseri นะครับ ไอตัวนี้มันจะเป็นสายพันธุ์ที่ช่วยทำให้ลดน้ำหนักลดความอ้วนลงได้ หรือว่าจะเป็น แลคโตเบซิลัสนะฮะ reuteri นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะช่วยลดไขมันในร่างกายได้ ในขณะที่บางทีเรามีสายพันธุ์ที่ไม่ดีนะครับ เช่นสายพันธุ์ของกลุ่มตระกูล Firmicutes นะ ตัวนี้มันก็จะทำให้มีการสะสมไขมันสะสมแคลอรี่ต่างๆ เข้าไปในร่างกายได้
ก็คือ คือไม่ดูดสะสมเข้าไปอย่างเดียวเลย
แล้วถึงแม้ตัวผอมๆนะครับ แต่ว่ามันจะดึงแคลอรี่นะครับให้ร่างกายเราดูดซึมเข้าไปได้มากขึ้น
อ๋อ
นะครับ ฉะนั้นเราก็เลยต้อง balance สมดุลของแบคทีเรียตัวดีกับแบคทีเรียตัวไม่ดี ในงานวิจัยของเมืองไทยเราก็มีนะครับ
ค่ะ
ตอนประมาณปีสัก สองพันยี่สิบ เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ก็ไปเจอสายพันธุ์หนึ่งนะฮะ ชื่อว่า Bifidobacterium animalis
อือหือ
นะครับสายพันธุ์นี้ก็เป็นเป็นสายพันธุ์ที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญในร่างกาย ช่วยลดไขมันต่างๆในร่างกายได้ดีขึ้นด้วย
แปลว่า ถ้าเราเลือกโปรไบโอติกที่แบบตามสายพันธุ์แล้วก็หน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยมันก็จะมาช่วยดูแลในส่วนที่เราอยากจะให้เขามาดูแล
ครับ ใช่ครับ
ทีเนี้ยเมื่อกี้คุณหมอพูดเรื่องของไขมัน
ครับ
แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับโปรไบโอติกในเรื่องของการดูดซึมแล้วก็การเผาผลาญด้วยถ้าเกิดว่าคนที่ไปเจอว่าระดับ
ครับ ครับ ครับ
visceral fat หรือว่าตัวไขมันในร่างกายเนี่ยค่อยๆสูงขึ้นเนี่ยเขาจะมีวิธีใช้โปรไบโอติกในการดูแลสุขภาพเขายังไงคะ
ครับ จริงๆก็วิธีการใช้ไม่ได้ต่างกันนะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถเสริมโปรไบโอติกเข้าไปนอกเหนือจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ก่อนนะครับ
ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเรากินน้ำตาลเยอะๆนะกินของหวานเยอะๆนะกินของมันของทอดเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นการให้อาหารแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีด้วย
อืม อ่าค่ะ
นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นผักเป็นไฟเบอร์เพื่อให้มีมีพรีไบโอติกนะฮะทานอาหารที่มีโปรไบโอติกอย่างเช่นพวกนัตโตะคีเฟอร์โยเกิร์ตกิมจินะครับพวกนี้ก็ต้องเสริมเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เรายังสามารถเลือกเสริมโปรไบโอติกนะฮะให้ตรงกับความต้องการของว่าสายพันธุ์ตัวไหนจะช่วยสุขภาพเราเรื่องไหนนะครับเหมือนสามสายพันธุ์ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ
อ่า
ลดการดูดซึมไขมันนะครับทำให้ลดน้ำหนักได้นะครับก็เลือกแบบที่เราต้องการนะครับแล้วก็ดูเชื้อให้ตรงนะครับดูปริมาณให้เหมาะสมนะครับว่าควรจะเป็นเริ่มต้นที่
อ่า
ยี่สิบ billion cell นะครับขึ้นไปถึง สี่สิบห้าสิบ billion cell ก็ได้นะครับแล้วก็ทานต่อเนื่องนะครับสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยเพื่อทำให้มันได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดฮะ
นะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามเพิ่มนะคะพิมพ์คำถามมาได้นะคะแล้วก็กดคอมเมนต์ต่างๆมาได้นะคะที่สำคัญเลยค่ะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพแบบนี้เราก็จะมีให้ชมไปเรื่อยๆเลยใน
ครับ
MeridLife Talk นะคะเพราะฉะนั้นกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะเชื่อว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์บางอันเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยค่ะโทรมาคุยกับคุณหมอถึงจะแบบว่าอ๋อมันมีเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วสุขภาพของเราเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามช่อง MeridLife Talk ด้วยกันไปทั้งคู่เลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมออีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ